วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ สิทธิบัตรทอง เจ็ด กลุ่มเสี่ยง เริ่มฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สาม สายพันธุ์ฟรี ใครอยู่กทม จองสิทธิผ่านแอปเป๋าตังได้แล้ววันนี้ รายละเอียดเป็นอย่างไร ฟังพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ร่วมกับกรมควบคุมโรค เปิดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ สาม สายพันธุ์ เอ เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เอ เอช สาม เอ็น สอง บี วิกตอเรีย จำนวน สองจุดเก้า ล้านโดส สำหรับประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยงสิทธิบัตรทองฟรี เริ่มวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าวัคซีนหมด ทั้งนี้ประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในพื้นที่กทม สามารถจองสิทธิฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่ผ่านแอป เป๋าตัง ได้ เริ่มจองตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป การรับบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ติดต่อที่หน่วยบริการหรือสถานพยาบาลประจำของท่าน หรือหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ดูรายชื่อได้ที่กระเป๋าสุขภาพ แอปเป๋าตัง ส่วนผู้ที่อยู่ในกทม แต่ไม่สะดวกจองผ่านแอปเป๋าตังให้ติดต่อได้ที่หน่วยบริการในระบบ สปสช ได้ทุกแห่ง ทั้งนี้การจองนัดหมายเข้ารับบริการขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละหน่วยบริการ หากไม่สามารถทำนัดหมายได้ กรุณาติดต่อสอบถามการเข้ารับบริการกับหน่วยบริการโดยตรง สำหรับกลุ่มเป้าหมาย เจ็ด กลุ่มเสี่ยงประกอบด้วย หนึ่ง หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์สี่เดือนขึ้นไป ให้บริการตลอดทั้งปี สอง เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปีทุกคน สาม ผู้มีโรคเรื้อรังดังนี้ ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัด และเบาหวาน สี่ ผู้ที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ห้า โรคทาลัสซีเมียและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ หก โรคอ้วน น้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือ บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร เจ็ด ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนสปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์ หรือไลน์สปสช ทีม ไอ ดี แอท เอนโซ ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ